ตอนนี้เราก็มาถึงที่คาเฟ่แล้วนะคะ
ร้านอะไรนะป๊า
สลานะ
ร้านสารนะกาแฟ
สรณะค่ะ
เรา นี่
กาแฟที่เราสั่งมา
สารนะ HuaHin นะคะ
นี่ค่ะ
อันนี้เขาเปิดตั้งแต่7 โมงเช้านะคะ
ตอนแรกมาไม่มีคนเลยนะตอนนี้คน
ลองชิมดิป๊า
อันนี้กาแฟมาม่า
ป๊าเป็น ยูสุเฮา
อันนี้ของมาม่า
สดชื่นนะกาแฟเขาหอมมากเลย
เขาบอกว่าให้คนก่อนนะคะ
เราดูดจากอย่างนี้ขึ้นไปไงดูดขึ้นดูดลงเงี้ยอร่อยกว่านะ
โอ้โห
โอเคไปต่อ
นี้ใช่ไหม พี่ ที่ไหนคะนะอ๋อสวนสัตว์
มาถึงโซ
HuaHin Zoo
เดี๋ยววันนี้เราจะพาเด็กๆไปที่ สวนสัตว์
HuaHin ซูค่ะ สวนสัตว์
อ๋อโอเค รถนะคะ เดี๋ยวเจอกันที่สวนสัตว์ค่ะเราก็มาถึง
HuaHin Zoo แล้วค่ะ
หินหัวหินมีหินเป็นกองหิน
เดี๋ยวเราไปซื้ออาหารเราเอาไปป้อนหมากันดีกว่า
นู่นมาเตรียมตัวแล้ว
ไปไปไป
นี่คือที่ชาร์จจักรยานนะคะ
อ่ะ นี่ไปซื้ออาหารก่อน
อาหารตรงนี้ก็จะมีเม็ดทานตะวันอาหารปลาแล้วก็กล้วยนะคะ
เอาตะกร้าหนึ่ง ตะกร้าเท่าไหร่
ไอศครีมมีคุกกี้นะคะ ที่ซื้ออาหารของสัตว์ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนี่
อ้าวแล้วลินเพื่อนมาเรียกแล้ว นี่มาหาแล้วมาหาแล้ว ชีฟชีฟ โอ้ยมาขอกินแล้วเหรอ
แกะมันกัดไหมเนี่ย
ไม่ค่ะ
อ่า
โอเคค่ะ
เอาไปหนึ่งตะกร้า
นี่มา
ขอกินเลยเหรอ ขอกินเลยเหรอ
ขอกินอันนี้กินอะไรคะกล้วยเหรอคะ
กล้วย
ตัวนี้จะทานเป็นนมส่วนใหญ่ค่ะพี่นม1ขวด30ถ้าเป็นเซต4ขวด100
อ๋อเอานมด้วยค่ะโอ้
โย้ย
ใจเย็น
ยอย่าตะกุยครับลูก
อย่าเพิ่งตะกุย
no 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 no
เอานมให้น้อง
นม
เอากี่ขวด
ขวดหนึ่ง
เอาขวดหนึ่งก่อนค่ะ
แม่
เอาเดี๋ยวไปวางไว้บนโต๊ะไหม
ได้นี่อันนี้ ชุดละเท่าไหร่นะเมื่อกี้
ชุดละ100
อันนี้ชุดละ100จะได้เป็นกล้วย
นั่น นัด
no ลูก เดี๋ยวหนูกินนม
เอามานี่ก็ได้นะ
เดี๋ยวหนูกินนมนะคะนี่ตัวนี้หิวจัด
แม่ลงมานี่แม่
no
มา โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หิวจัด
ใจเย็นใจเย็นหนูอ่ะนี่มา
มาเราให้
อ้าวกลัว
มาให้
หนูกลัวมันแบบ
โอ้ยโอ้โห
ดูเสียงน้อง
หิวจัดหิวจัด
จับมือ
โอ้โห โอ้โหตัวขาเก่งเลย
จับเลยจับเลย ถ้าหนูจับคนเดียวคงไม่ไหวอะ
ขวดเดียวคงไม่พอโอ้ย
ให้คนอื่นมั่ง
หมดแล้ว
หมดแล้ว
นี่ค่ะ หมดภายใน
อันนี้ลูกได้ไหมเนี่ย
ไม่ถึง1 นาที
จับได้
มานี่หน่อย
ไปแล้วค่ะ ไปให้มากันไป
ไปให้หมา
เดี๋ยวไปเช่าจักรยานกัน
เดี๋ยวไปให้อาหารหมาก่อน
นี่เขารอนานแล้วตัวเนี้ย
ลูกหมาป้า
ขนแกะนุ่มมากเลย ฟูด้วยฟู no
กินกล้วยใช่ไหมลูก
no
ไม่ใช่ของคุณ
มา นี่
พี่น่ารัก
น้องกินกล้วย
ฟันดำแฮะ
น้องแกะหมดแล้วจ้าน้องแกะ
เอามาป๊าป๊า
ถ่ายรูปหน่อย ได้ไหม
น้องแกะจ๋าหมดแล้วจ้า
ป้าเขาจะปั่นจักรยานไป
มา
เดี๋ยวคันนี้ไป เออนี่อันนั้นน้องนั่งไม่ได้เนี่ยหนูนั่งคันนี้เดี๋ยวป๋าเป็นคนปั่น
อ่ะไป
ไหนคันไหนคันไหน
นี่ไงเดี๋ยวป๋าไป แล้วเราก็ถมไปข้างใน
หมาหมาหมา
ตอนนี้
เราเบี่ยงไป
เยอะเยอะเยอะ
เบี่ยงไป
ตกใจหมดเลย
จะหงายหลัง
การนะ
มาบอกอะไรของมึงวะ
มาอะไรกันเนี่ย
เอาจักรยานคืนมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราจะร้อน
ผ้าเก็บผ้า จักรยาน50 บาท ดูสภาพจักรยานไป เดี๋ยวเราใช้ดูสภาพจักรยาน
เอ้ยมีไก่ด้วย
ลูกเด็กเล็กๆนั่งกัน จักรยานพ่วงข้างลูกเด็กเล็กๆนั่งกัน
ชิคเก้น
นี่สภาพจักรยานเขาบอกเบรกใช้ไม่ได้ต้องเอาขาละ
โอ้ โห
เอาเด็กๆอยากให้อาหารหมาอ่ะ เข้าไปใกล้เดี๋ยวให้อาหารหมา ให้มันปากสั่นแล้ว ให้มันนี่ปากมันสั่นแล้ว
เนี่ยมันตลกอ่ะ
ปากมันสั่นแล้วให้มันเถอะ
หนูไม่กล้า
โอ้ย
มาเข็นทุกคน
เราเดินดีกว่า
เราเข็นทุกคนไปนะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
50 บาท
เพราะว่าป๊าคือปั่นแล้วมันก็จะเอียงซ้ายไปเรื่อยๆ ถ้าไม่ปั่นก็ ต้องถ่ายไป ลุกขึ้นก็ไม่ได้ลุกขึ้นทุกคนก็กระโดด เดี๋ยวเราลองปั่นให้ดู มันจะเอียงซ้ายอย่างเดียว จักรยานพร้อมเทซ้ายอย่างเดียวเลย
เราว่าเดินดีกว่าอีกอ่ะ
ก็เขาบอกก็ไปกลับ2 โลแล้วก็เป็นห่วงทุกคน ก็เช่าจักรยานมาแต่สภาพคือ นี่บรรยากาศ ไก่กำลังลุมเราอยู่แล้วก็กวางหลายๆตัวกำลังลุมกินกล้วยที่เอามาให้ไปอยู่ พอกินกันไหมเนี่ย นี่ข้างในก็จะมีเป็ดมีหนูยักษ์ด้วยนะมีเต่า
ฮะ
หมูแคะ เมื่อกี้ลงไปดูกันมาหมดแล้ว แล้วก็ทางนี้เมื่อกี้ให้อาหาร แกะกันอยู่
จะบอกว่ามีไก่มีเป็ดด้วยนะคะมันออกมาแล้วแกะตัวนั้นตอนที่เราไปซื้ออาหารมันก็ตะกุยตะกุยใช่ไหม
แล้วก็มีกวางเมื่อกี้ให้หมดแล้วทีนี้เรามานก เหลือนกที่ยังไม่ได้ให้อาหารไปเข้าไปให้อาหารนกกันไป
เสร็จยัง นี่นางนี้นางนี้ จับมันได้เปล่าเนี่ย
ได้
แต่หนูกลัวจิก
เขาไม่จิกหรอกเขาค่อยๆหยิบเห็นป่ะ นี่เห็นไหมเขาค่อยๆหยิบจากมือไปหนูแบเลยเขาก็มา
เอาไหม
เนี่ย เขาก็มาหยิบไปเนี่ยเขามาเลือกเม็ดไป เม็ดไหนมันไม่มีเขาก็ไม่เอา นี่ ไปให้อาหารนกแก้วเรียบร้อย มา
เดี๋ยวพี่จะพาไปดูแกะกินอาหารกันนะคะ เมื่อกี้มีคนให้อาหารมันไป นี่เห็นไหม แบะ แบะ แบะ
ก็เสร็จแล้วกับการเดินเล่นที่ HuaHin Zoo นะนี่ โอ้ยบรรยากาศตอนนี้เกือบเที่ยงร้อนมาก
โอ้โห
โอเค
ร้อนมาก
ในสวนสัตว์เป็นไงคะ
<laughs> มีจักรยานปั่นเฮฮา
มีปั่นจักรยานแล้วก็มีให้เช่ารถกอล์ฟด้วยนะคะเผื่อแบบ ใครแบบลูกเด็กเล็กแดงเดินไม่
เดินไม่ไหว
ใช่มีตกจระเข้ด้วยแต่วันนี้เราไม่ค่อยสะดวกนะมัน
ไหว มีให้ถ่ายรูปกับจระเข้สิงโต
มีเด็ก
แต่ว่า
เสือ ลูกเสืออะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้อากาศร้อนแล้วเด็กๆก็หิวด้วยอะค่ะ เดี๋ยวเรา
ไปที่ไหนกันต่อเดี๋ยวไปดูต่อนะ
ไปที่ไหนกันต่อเดี๋ยวไปดูกันนะคะ
นะเอ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
อินุคาเฟ่
อินุคาเฟ่
Inu Cafe นี่เราจะมีหมาชิบะด้วยนะ
น่ารักมากๆเลยค่ะ มีลูกกันทั้งหมด
เด็กๆก็จะเดินมาเดินกลับกันอยู่ตรงนี้เอ้ย
เด็กๆที่นี่อ้วนจำมั่ม
ข้าวตะไคร้ตีหมูใช่ไหมคะ
หมูครับหมู
ใช่ค่ะ
เอ้ยมันนั่งลงได้ด้วยอ่ะ
หมูนะ
ชื่ออะไรคะตอนนี้ชื่ออะไรคะ
ข้าวตุ๋นค่ะ
ข้าวตุ๋น
ตัวนี้ขี้ตกใจนิดนะลูกนะใส่บอลนะคะ
ใจเย็นนะคะดานี่หนูมาทางนี้หนูมาทางนี้กับป๋านี่
แล้วต่อ
มันขี้ตกใจมันขี้ตกใจตอนนี้มันขี้ตกใจนะคะหนูจับไง ก็จะจับ นุ่นตัวนั้นใส่ผ้าพันคอสีเหลืองนะนายเห็นเปล่า
ตอนนี้ชิบะชื่ออะไรคะ
ชื่อจีแกน จีแกน
แล้วจะ
ขอโทษโทษโทษลูกนะ
นี่มาดูแกะกัน
เอาขึ้นมาอะไรเนี่ย
นี่จ้ะ
จ้าเอ๋ ไม่อยู่แล้วค่ะ วุ่นวายมากเลยค่ะตอนนี้นะคะ
หมาน่ะอยู่เฉยแต่เด็กกับไม่ได้อยู่เดินเลย
เด็กไม่อยู่เฉย นี่ลาลินให้อาหารน้อง
อะไร
ขอน้ำมีขนมไหม
น้องรอเลย อร่อยไหมคะอร่อยไหมคะ
ป้อนลูกมาป้อนลูก ให้ยิ้มได้เลย พอสูง ไม่เป็นไรค่ะลูกค้าไม่กัด
หมาหนูก็เล่นรองเท้าจัง
อันนี้เราก็ได้ข้าวแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นข้าว ไข่หยำไข่ปลาหมึก
ครบนะคะร้อนลูกร้อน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 
ค่ะ อันนี้จะเป็นข้าว
ตะไคร้หมูตะไคร้
ข้าวตะไคร้
ข้าวคั่วหมูตะไคร้ค่ะ
ข้าวไข่หมูตะไคร้
ข้าวหยำน้ำพริกไข่ปลาหมึก
อันนี้แล้วก็
สปาสโน
สปาเกตตี้สโนว์
สปาเกตตี้สโนว์อันนี้ของลลิน อันนี้ของป๊าป๊า
แล้วก็อันนี้เลย
แล้วก็อันนี้ของมาม่า
อันนี้ของ
ขนมน้องหมา
หมา น้องๆข้างหลังนู่นนู่น
ชุดละ35 บาท โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็ขอตัว
ขอตัวกิน
กินข้าวกันก่อนนะคะ